GarminVivoactive3Music นะครับ อาการที่ส่งมาก็คืออาตรงจุดยึด สายสลักสายนาฬิกา หักนะครับ แล้วก็มีที่กระจกเซ็นเซอร์ร้าวนิดหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนชุด ฝาหลังใหม่สภาพ คัดเกรดมาเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็กระจกใสเหมือนใหม่จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ทางร้าน RockleeBike คัดเกรดมาจากโรงงานนะครับ เป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวจะทำการย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไปที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ก็ ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่การเหงื่อการน้ำราดตัวได้ตามปกติ กีฬาวิ่งปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะครับ เพียงแต่หลีกเลี่ยงการถูกน้ำนะครับ เพราะว่าการปิด การซ่อมนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เพราะว่าการเปิดซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะมีข้อยกเว้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะผ่านการใช้งานมา แล้วนะครับ แล้วก็มีรอยเปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ